I wanna all night. Say it. I wanna all night.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทุกคนตามข้อคลิปว่าเราจะมาเหมือนแบบแชร์ไอเดียในการแบบอยู่บ้านแต่ว่าได้รูปลง IG ถ่ายรูปในบ้านยังไงให้มีความเก๋กรุบลง IG ได้แบบกรุบๆก็คือช่วงนี้เนี่ยเราต้องกลับมากักตัวกันอยู่บ้านอีกแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้หลายๆ คนแบบมีความเบื่อแบบ เฮ้ยอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยก็เลยมาหาทำการสร้างคอนเทนต์ในบ้านกันอ่ะทุกคนก่อนที่ออมจะไปแชร์ไอเดียต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องมีต่างๆนานาขั้นตอน process การโพสต์นู่นนี่นั่น ขออนุญาต flashback กลับไปตอนโขกหน้าก่อน อยากให้ดูว่านี่คืองานผิวที่มีความแบบฉ่ำ glow ธรรมะได้ๆก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาบอกว่าหน้านี้จะทำยังไง ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ ก็มาที่หน้าสดนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าออมจะมีปัญหาอยู่หนึ่งจุดก็คือเป็นรอยดำที่ค่อนข้างใหญ่มาก อันนี้คือเป็นสิวอักเสบล่าสุดที่แบบเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ ถึงขั้นต้องพบแพทย์นะ อ่ะ มาเริ่มโขกหน้ากันนะจ๊ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะลง base ด้วยตัวนี้เลยนะทุกคนเป็น JUJU NE' DONGBAEK PLUS DD CREAM SPF 50 PA 3บวกนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเป็น DD Cream ของ JUJUNE ที่เป็นสูตรใหม่นะคะ อย่างที่เขาบอกว่าเขามี SPF 50 PA 3บวก ก็จะทำให้น้องเนี่ยกันแดดได้ด้วยเนาะ ก็คือทากันแดดแล้วก็ทาน้องคนนี้ทับไปได้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความบางเบาไม่เหนอะหนะแล้วก็เวลาทาไปเนี่ยมันจะไม่อุดตันผิวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอทากันแดดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ทาตัวนี้ทับ ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนแบบกันแดดเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง ยิ่งแบบช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหมทุกคน ก็คือได้มากเหมาะมาก แล้วก็น้องคนนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนเขาจะช่วยในเรื่องผิวใสปรับผิวให้มันดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะ แล้วก็จะทำให้ดูแบบเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น เหมือนมันไปปรับ tone up สีผิวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ปรับเป็นเหมือนแบบรองพื้นอะไรแบบนั้นนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันก็มีความแบบสีผิวปกติเลยอะแต่ว่ามันดูเนียนดู bright ขึ้นดูแบบมีความ glow glow ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็น้องคนนี้นะคะทุกคนอย่างที่เห็นเลยว่ามันจะมีความบางเบาเกลี่ยง่าย ที่ทุกคนได้เห็นออมเกลี่ยเลย มันจะแบบไม่ได้แบบว่าโอ้โหหนืดหรืออะไรใดๆเลย ก็คือเกลี่ยปึ๊บๆแล้วก็ไปเลย แล้วก็ไม่อุดตันผิวด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีของเขาเนาะแล้วก็ยังไม่พอทุกคน ถ้าสมมติว่าเวลาทุกคนบีบออกมาใช่ไหมคะแล้วเกลี่ยน้องเนี่ยแล้วทุกคนเห็นน้ำสีแดงๆทุกคนไม่ต้องตกใจไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเดี๋ยวเกลี่ยให้ดู เห็นไหม เห็นไหม มันจะมีน้ำออกมา ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยครีมมันเป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้น้องคือสารสกัดจากดอกดงเบกที่เป็นราชินีกุหลาบจากเกาะเชจูประเทศเกาหลีเลย คือเขาใส่สารสกัดมาให้ แล้วเนี่ยพอเวลาเกลี่ยไปเนี่ยมันก็จะซึมเข้าหน้าซึมเข้าผิวนั่นเอง แล้วก็นี่ค่ะทุกคนน้องคนนี้เนี่ยขนาด 8 กรัมราคาเพียง 49 บาทหาซื้อได้ใน 7-Eleven ทั่วไปเลย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นโควิดเนาะก็อาจจะแบบซื้อออนไลน์อะไรอย่างงี้ก็ได้เพื่อความสะดวกสบายของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวออมจะทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้นะ ส่วนตัวรู้สึกว่า happy นะ มันเหมือนเป็นแบบว่าแค่ปรับให้ผิวเราคือค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานของออมที่ไม่ได้อยากลงรองพื้นอะไรมากมายอะ
I Wanna all night. Say it. I wanna all night. I wanna all night. Say it. I wanna all night.
Hello, stranger. It's been a minute since we last kicked it. And by the way, just got in town, and I won't let cumulus clouds all in the sky ruin my vibe. Usually I don't do this often, but since recruiting isn't an option due to unusual training.
เรียบร้อยนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าจะได้หน้าออกมาเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ผมอะออมรู้สึกว่าทำทรงไหนก็ได้ แต่ส่วนตัวออมอยากทำอะไรที่มัน cozy cozy อาจจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์หรือว่ารูปต่างๆ ที่เราจะทำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที แต่ว่าอันนี้อันแรกเนี่ยออมใส่เป็นเสื้อ crop ธรรมดาเลยนะคะ เดี๋ยวออมเอา OOTD ให้ดูอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์เนี่ยไว้ให้ในคลิปแล้วก็ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆจะได้ไปหาซื้อตามกันได้เนาะ เรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่ต้องมีกันก่อน อย่างแรกเลยก็คือสิ่งเดียวเท่านั้นที่ต้องมีในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นขาตั้งกล้องที่เชื่อมต่อบลูทูธค่ะ ทุกคนมันจะมีเป็นแบบลักษณะอย่างเงี้ยแล้วกดคลิกคลิกคลิกมันก็จะถ่ายรูปอะไรเงี้ย ซึ่งมันดีมากๆ โดยที่เวลาเราอยู่บ้านเราไม่ต้องรบกวนคนอื่น ฉันกดถ่ายเองเลยจ้ะหนึ่ง แล้วก็ในส่วนอื่นๆที่เราจะพูดต่อจากนี้นะคะ อันนี้คือ extra ไม่ต้องมีก็ได้นะคะ อันแรกก็คือเป็น MacBook นะคะ แต่ว่าทำไมต้องเป็น MacBook ใช่ไหม คือทำไมเป็นกล้องอื่นไม่ได้ทำไมเป็นโน้ตบุ๊กจากอันอื่นไม่ได้ คือกล้อง MacBook อะสีมันสวยเว้ยทุกคนแค่นั้นเลย อันที่สองนะคะก็จะเป็นกระจกค่ะ ก็จะเป็นกระจกหลาย ๆ แบบไม่ว่าจะเป็นกระจกที่ติดกับตู้เสื้อผ้ากระจกใบเล็กแบบนี้ อย่างนี้ หรือว่าเป็นกระจกอะไรต่างๆ นานานะคะ ที่ทุกคนมี ถ้าทุกคนไม่มีกระจกห้องน้ำได้หมด คือกระจกอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านเรานะ จริง ๆ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนอะไรที่แบบว่าเป็นอุปกรณ์นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ขาดไม่ได้คือโทรศัพท์ เพราะว่าออมจะใช้โทรศัพท์ในการถ่ายรูปคอนเทนต์ทั้งหมดนะคะ มาค่ะคอนเทนต์หาทำเริ่มต้นนะคะ อันแรกเลยเราจะไปเริ่มกันที่กินกาแฟ มาฮะคอนเทนต์หาทำอันแรกนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นแก้วกาแฟที่บอกว่าเราจะถ่ายซีนกาแฟเนาะทุกคนมันก็จะมีแบบมุมประมาณนี้เราไปยืนพิงๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในคอนเทนต์หาทำอันนี้เนี่ยก็คือโทรศัพท์ ที่ใช้กับขาตั้งกล้องแล้วก็มีรีโมทนะคะ เดี๋ยวออมจะทำให้ดูว่าประมาณไหน แล้วก็วิธีโพสท่าเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ยากนะออมรู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่มันดูเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะจิบน้ำหรือว่าจะลองแบบเอ๊ะอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์หาทำวันนี้
Maybe I wonder, would you just put your sweats on, put your sweats on for me? Yeah. 'Cause I got the plug, I made the call for free.
I'm talking late night for you. Let me lay a great time on you. Don't hesitate, no, don't you? No, no. Just say you will, will, will come through and chill,
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเอารูป result ให้ดูกัน
chill, chill.
โอเคค่ะทุกคนหาทำอันที่2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ่าย selfie mirror กับกระจก อาจจะเป็นกระจกใหญ่แบบนี้นะคะ ที่ออมได้มาเนี่ยจะเป็นของ Home Pro เนาะหรือว่าจะเป็นกระจกเล็กๆ กระจกที่เป็นแบบอยู่หน้าห้องน้ำหน้าตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกระจกตั้งเต็มตัวเนี่ยก็จะได้ mood ที่มันโอเคนะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็คือไม่เป็นไรนะคะ ลอง adapt หากระจกในบ้านมาก็ได้เนาะแล้วก็เสื้อผ้าอันนี้เสื้อนี้ได้มาจาก Taobao นะคะ แล้วก็กางเกงเป็น jogger pants เหมือนเดิมเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดการแต่งตัวไว้ให้นะคะ แล้วก็ท่า pose ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยออมรู้สึกว่ามันควรจะเป็นท่า pose ที่ชิลๆแต่ว่าดูแบบ อย่างเงี้ยนิดนึงอาจจะเน้นใช้สายตาเนาะมันรูปมันจะได้ดูมีกิมมิกนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวออมทำให้ดูว่าเป็นยังไง ทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นกระจกลักษณะแบบนี้ อย่างนี้เลย จะมีความรกนิดนึงด้านหลังเพราะอันนี้คือห้องสต็อกนะคะ ก็คือจะใช้พื้นหลังขาวๆเนี่ยเพื่อเวลาถ่ายออกมาแล้วมันจะดูแบบมินิมอลดีนะจ๊ะ
Just say you will, will, will come through and chill, chill, chill.
I wanna all night. Say it. I wanna all night. I wanna all night. Say it. I wanna all night.
Hello, stranger.
หาทำวันที่3นะคะ ยังอยู่กันที่มุมเดิม อันนี้เนี่ยจะใช้พื้นหลังสีขาวกับผ้าที่เป็นลักษณะแบบนี้ เอามาปูนะคะ เดี๋ยวออมถ่ายให้ดูว่าเวลา set scene เนี่ยเซตประมาณยังไงเนาะแล้วก็อุปกรณ์เหมือนเดิมนะคะขาตั้งโทรศัพท์ แต่ในกรณีอันนี้เนี่ยออมจะใช้เป็นกล้องหลัง เพราะฉะนั้นก็คือต้องกะดีๆก่อน ก็จะได้รูปที่มันคมชัด ถ้าเป็นกล้องหน้ามันก็อาจจะไม่ชัดมากนะคะอันนี้ก็คือเป็นซีนที่เราแบบจะเซตไว้นะ ก็คือเราจะเอาตัวไปนั่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปออกมานะคะ แล้วก็วิธีถ่ายนะคะ เราก็จะแอคไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้รีโมทกดเหมือนเดิมนะคะ
Babe's been waiting. Just as I recall, that ass is still amazing. Playing, baby, saying, baby, you love it, shit, you know I'm crazy. So go ahead and put.
คิดว่าได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน
So glad we got to link up. Yeah, get to taking that off for me. Yeah.
I got the plug, I made
โอเคค่ะ หาทำอันที่ 4 แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเซลฟี่กับแสงแบบแสงแดดเลยนะ แล้วก็จะเซลฟี่แล้วก็ทำเรียงรูปประมาณ 9 รูป มันก็จะได้รูปที่เก๋ขึ้นนะคะ มันดูไม่ใช่เซลฟี่ธรรมดา แต่ว่าจริงๆแล้วแค่เซลฟี่กับแสงอะ่ะ มันก็สวยแล้ว อ่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นบนเตียงนะคะ แล้วก็ position ของออมเนี่ยออมจะจัดตั้งไว้ประมาณนี้ ทุกคนเห็นไหม แบบประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้แบบ มันจะเป็นมุมประมาณนี้แล้วเวลาเราอยู่กับตัวเราก็จะเป็น feel นี้ Get ไหม
the call for me. I'm talking late night for you. Let me lay a great time on you. Don't make me wait, no, don't you? No, no. Just say you
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวออมไปเอารูปให้ดูว่ารูปที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณยังไงนะคะ
will, will, will.
คอนเทนต์หาทำอันถัดมานะคะ ก็คือถ่ายรูปคู่กับ Mac อย่างที่ออมบอกไปตอนแรกเนาะอุปกรณ์ก็จะมี MacBook นะคะ แล้วก็เราจะใช้โปรแกรมPhoto Booth ของใน MacBook เนี่ยแหละ ซึ่ง Position เนี่ยก็จะประมาณนี้
Come through and chill, chill.
โอเคค่ะ มันก็จะได้รูปประมาณแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบง่ายๆ ถ่ายออกมาแล้วดูแบบมีกิมมิค
Chill, just like you will, will, will.
โอเคค่ะทุกคนหาทำอันถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเซลฟี่กับกระจกเล็กๆ แบบนี้นั่นเองนะคะจริงๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระจกลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่ง position เนี่ยของออมจะตั้งกระจกเล็กเนี่ยไว้ตรงนี้ นี่นะคะนี่ก็จะเป็น position กระจกเล็กเนาะมันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ ซึ่งเวลาถ่ายเนี่ยเราก็จะใช้มือถือเซลฟี่ลักษณะจุ้งๆอย่างนี้เลยวิธีการเซลฟี่นะคะก็จะใช้ลักษณะประมาณนี้
Come through and chill, chill, chill.
ทุกคน
Just say you will.
มาหาทำอีกอันนึงก็คือค่อนข้างที่จะใช้แบบ space นิดนึงนะคะ ก็คือจะใช้กระจกอันนี้พิงกับอะไรที่เป็นสีขาวๆนะ อย่างเช่นผ้าปูอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แสงเนี่ยค่อนข้างรับเข้ามา ออมก็จะใช้โทรศัพท์เลยเซลฟี่แบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าได้ออกมาประมาณไหน
Will, come through and chill, chill, chill. Just say you will, will, will. Come through and chill, chill, chill.
I wanna all night.
ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้เนาะ แล้วก็ได้ไอเดียในการไปถ่ายรูปเก๋ๆ อัพลง IG อะไรใดๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาทุกคนไปแล้วนะจ้า ฝากน้อง JUJUNE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เพราะขนาดนี้ออมถ่ายคลิปนี้ตั้งแต่เที่ยงยันเย็น หน้าก็ยังมีความ glow ฉ่ำสวยมาก ก็ขอฝากน้องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณทาง JUJUNE มากๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คือต้องลาทุกคนไปแล้วนะจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ